อ่ะ อื้อหือกินอะไร ขนม ชอบไหม กูดไหม กูดไหมครับ กูด <laughs> กูด ขออีกเหรอ ขนมวุ้นนะคะ ชอบกินขนมมาก อ่ะ ฟิว อื้อหือ เคน กินไม่เป็นหรือลูก มานี่เร็ว แม่กินหมดแล้วนะ แม่กินหมดแล้วนะ นะ แม่กินบ้างนะ แม่กินบ้างดีกว่า อ้าม เหยียบมาทางนี้ดิ ฟิว อร่อยไหม กูดไหม กูดปะคิน คินกูดไหม กูดเปล่า กูด อืม อืม ฟิว อืม จะหมดแล้ว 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 อือหือ เหยียบมาทางนี้ดิ แม่ป้อนไม่ถึง หนึ่ง ฟิว กูดจังเลย กูด กูดไหม แม่กินหมดเลยได้ไหมคำเนี้ย ฮะคิน แม่กินหมดเลยได้ปะ โบเบ้ได้ไหม แม่กินหมดเลยนะ อืม โอ้ไม่ให้แม่กินเหรอ ก็แม่อยากกินอ่ะ อย่าพัง อ่ะคนละคำนะ คนละคำนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ของกินก่อน อ่ะ ฟิวอ่ะ หมดแล้วนะ แม่กินอันนี้คำสุดท้ายนะ อืม โบเบ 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 กูด ตบมือ อืม <laughs>